ทำไมครูทำแชมพู หลายคนก็รู้ลูกสาวครูเป็นธาลัสซีเมีย ปัญหาของโรคเลือดอะค่ะ ปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือมันจะลามไปเป็นมะเร็งเลือด ถึงมันจะยังไม่เป็นผมมันจะร่วงหนักมาก ลูกครูหัวล้านแล้วบวกกับครูค่ะไปผ่าตัด แล้วหัวตรงนี้ค่ะบางมาก ต้องใช้หวีเสย ครูใช้แชมพูที่เป็นสมุนไพรเกือบ ไม่รู้กี่ยี่ห้อ เยอะมาก แล้วไม่ใช่ใช้น้อยๆนะคะ ใช้ทีนึงต้องใช้ประมาณ3 เดือน เพราะครู กลัวว่าเฮ้ยมันยังไม่ทันได้ผลหรือเปล่า แล้วไม่เคยสั่งน้อยค่ะ สั่งทีละครึ่งโหล ไอ้ขวดที่ว่ามี2สีอะค่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลนะคะที่แพงๆขวดละ1,000 กว่าบาทอะค่ะ สั่งมาเยอะมาก สั่งกับลูกทีม เมื่อก่อนลูกทีมขาย ลูกทีมแบรนด์อื่นนะ เมื่อก่อนทำแบรนด์อื่นไง สั่งมาทีเป็นครึ่งโหล นะคะ ไม่ตอบโจทย์ สุดท้ายตัดสินใจทำเองค่ะ คิดค้น และทำ ไปศึกษาเรื่องประคำดีควาย เพราะครูอะค่ะ อย่างที่บอกว่าครูไปศึกษาสมุนไพรตอนทำชา ประคำดีควายช่วยเรื่องผมร่วงได้ 100% เน้นประคำดีควาย 50% ค่ะ ที่เหลือก็บำรุงไปแก้คันไปอะไรไปแก้งงแก้งอกนิดหน่อยอะไรก็ว่ากันไป บางคนก็ช่วยไม่ได้หรอกนะงอกธรรมชาติ เนี่ยค่ะทำมาก็ช่วยไม่ได้มันขายดี เพราะมันตอบโจทย์ บางคนบอกครูคะทำไมใช้แล้วผมยังกับซังข้าวโพดยังกับแข็งยังกับฝอยขัดหม้อ ใช้1 อาทิตย์แรกจะเป็นแบบนั้นแหละ หลังจากนั้นจะนุ่มมากค่ะ ไม่ต้องไดค่ะนะคะ ไม่ต้องไดปล่อยให้แห้งเป่าพัดลม หรือถ้ามีไดก็เป่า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 ให้แห้ง ถ้ามีพัดลมก็เป่าพัดลม มันจะนุ่มของมันเอง นี่คือ เป็นแชมพูที่ทำไมถึงขายดี เพราะผมมันจะงอกได้จริง ผมครูหนามาก ไปดูผมน้องโฟมตอนนี้นะคะ ใครที่เห็นลูกสาวครูตอนนี้นะคะ หัวสิงโตชัดๆ ผมหนามากนะคะ อันนี้เพราะสินค้าครูมาแก้ปัญหา แก้ปัญหาการเงิน แก้ปัญหาสุขภาพค่ะ ทั้งภายในสู่ภายนอก ถ้าวันนี้ผมคุณสวยอยู่แล้วดีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องใช้แชมพูไม่ต้องซื้อเปลืองเงิน ใช้แบบที่คุณเคยใช้ ครูไม่เคยให้ใครมาซื้อสินค้าครูทุกตัวนะคะ ถ้าคุณไม่มีปัญหาสินค้า ไม่มีปัญหาเรื่องผม คุณก็อย่าซื้อเสียตังค์เสียดายตังค์ เข้าใจนะคะ คุณซื้อแชมพูอยู่แล้ว คุณก็ไปใช้ยี่ห้อเดิมนั่นแหละ แต่ถ้าคุณมีปัญหาผมร่วง ผมบาง รังแคเยอะ คุณก็ใช้แค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่มีผมก็ไม่ร่วง ผมก็ไม่บาง รังแคก็ไม่มีหัวไม่เคยคัน ก็ไม่ต้องใช้ ง่ายแค่นั้นเอง